สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดในชีวิตของทุกท่านนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของอาร์เนอร์ ชล็อตหลังลิเวอร์พูลมีคิวลงแข่งกับลีดส์คืนนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่งที่สนามแอนฟิลด์เรื่องแรกชล็อตพูดถึงเรื่องการปรับตัวของฟลอเรียนเวียตว่าการย้ายประเทศต้องใช้เวลาปรับตัวทั้งเรื่องชีวิตความเป็นอยู่และความเข้มข้นของลีกเกมที่แล้วที่เปลี่ยนตัวเวียตออกไม่ใช่เพราะเวียตเล่นแย่แต่เพราะเวียตวิ่งจนหมดแรงจริงๆซึ่งเป็นเรื่องปกติของนักเตะใหม่ที่ต้องปรับระดับความฟิตให้เข้ากับพรีเมียร์ลีกเรื่องต่อมาชล็อตพูดถึงฟอร์มของเคอร์ติสโจนว่าโจนกล้าเล่นและต้องการเล่นบอลตลอดเวลาซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีอีกทั้งยังเอาตัวรอดในสถานการณ์ยากๆได้เก่งอีกด้วยแต่สิ่งที่น่าพอใจที่สุดก็คือโจนรักษาสภาพร่างกายจนลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีได้ สี่ เกมติดต่อกันแล้วซึ่งสำคัญมากเพราะตอนนี้มานั่งสำรองของลิเวอร์พูลแทบไม่มีกองกลางเหลือให้ใช้งานอีกแล้วเรื่องต่อมาชล็อตยอมรับว่าการเสียประตูให้กับคู่แข่งช่วงนี้นั้นสามารถเปลี่ยนโมเมนตัมของเกมการเล่นของทีมลิเวอร์พูลได้ต่อให้ก่อนหน้านั้นลิเวอร์พูลจะเล่นได้ดีแค่ไหนก็ตามเรื่องต่อมาชล็อตออกมาบ่นว่าเขาเสียดายที่ประตูที่แม็กอลิสเตอร์ยิงได้ในเกมที่แล้วถูกริบไม่ให้เป็นประตูเขาจึงไม่เข้าใจเกณฑ์การตัดสินของผู้ตัดสินในจังหวะที่นักเตะยืนบังลายสายตาผู้รักษาประตูจริงๆเพราะเกณฑ์การตัดสินของผู้ตัดสินแต่ละคนนั้นในจังหวะนี้นั้นแตกต่างกันเสมอ อย่างไรก็ตามทีมลิเวอร์พูลจำเป็นต้องยิงประตูให้เฉียบขาดมากกว่านี้เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เกมเปลี่ยนเรื่องต่อมาชล็อตเปิดเผยว่าช่วงนี้เขาแก้เกมได้ยากมากขึ้นกว่าเดิมเพราะตัวสำรองมีให้ใช้งานได้จริงน้อยมากตอนนี้ทีมขาดผู้เล่นตัวหลักเยอะมากแต่ที่ยังสามารถทำผลงานได้ดีก็เป็นเพราะนักเตะที่ลงสนามทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้ผู้คนลืมนึกไปเลยว่าลิเวอร์พูลมีนักเตะบาดเจ็บหลายคนเรื่องต่อมาชล็อตมองว่านักเตะลิเวอร์พูลยังคงต้องใช้เวลาในการปรับตัวร่วมกันอยู่เพราะช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงทีมโจวานนี่เลโอนี่จะไม่ได้ลงเล่นในฤดูกาลนี้แน่นอนส่วนอิซักต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บอีกนานเรื่องต่อมาชล็อตแซะพวกผู้สื่อข่าวที่ไปทำข่าวก่อนเกมว่าให้พวกผู้สื่อข่าวลองไปเขียนข่าวด้วยการเปรียบเทียบตัวเลขเงินค่าตัวนักเตะใหม่ที่บาดเจ็บอยู่อย่างอิซักและเอลนี่เทียบกับตัวเลขเงินค่าตัวนักเตะที่ลิเวอร์พูลขายออกไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาดูประเด็นนี้น่าจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจและขายข่าวได้เรื่องต่อมาชล็อตเปิดเผยว่าแม้การเสียเทนอาร์โนไปจะไม่ใช่เรื่องที่ดี แต่ฟิมปงก็เข้ามาช่วยเพิ่มความเร็วในการเล่นให้กับทีม ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในการรับมือกับนักเตะริมเส้นของทีมคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกที่มีความเร็วสูง อย่างไรก็ตามช่วงนี้ฟิมปงก็ยังคงต้องใช้เวลาในการปรับตัวและเรียนรู้สไตล์การเล่นเพื่อนร่วมทีมอยู่ หลังที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเปลี่ยนผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังลงสนามอยู่เสมอ เนื่องจากอาการบาดเจ็บ เรื่องต่อมาชล็อตพูดถึงบทเรียนที่ได้เรียนรู้จากเกมนัดแรกในฤดูกาลนี้ที่บุกไปเสมอลีดไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อสาม ว่าเขาไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบในเกมนั้นอีกแล้ว เพราะเกมนั้นจู่ๆลิเวอร์พูลก็เล่นได้แย่ลงทันที หลังลีดเปลี่ยนมาเล่นในระบบ สี่ สาม สาม ในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้าย ซึ่งเป็นช่วงที่ลีดยิงประตูตีเสมอได้ที่ผ่านมาเขาจึงทำการบ้านเรื่องนี้มาเป็นพิเศษ ทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของชล็อตนะครับ ประเด็นต่อมามาฟังพรีวิวก่อนเกมลิเวอร์พูลแข่งลีดคืนนี้กันนะครับ ณตอนช่วงเวลาตีสองของวันนี้ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะลงเล่นเกมนัดที่ สิบเก้า ลิเวอร์พูลก็อยู่ในอันดับที่ สี่ ของตาราง ลงเล่นไปทั้งหมด สิบแปด เกมมีอยู่ สามสิบสอง คะแนน ส่วนลีดอยู่ในอันดับที่ สิบหก ของตาราง ลงเล่นไปทั้งหมด สิบแปด เกมมีอยู่ ยี่สิบ คะแนน ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลแข่งลีดมาแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยหนึ่ง เกม ลิเวอร์พูลชนะลีด ห้าสิบสี่ เกม เสมอ ยี่สิบสี่ เกม และแพ้ลีด ยี่สิบสาม เกม โดยในฤดูกาลนี้เกมแรกลิเวอร์พูลบุกไปเสมอลีดที่สนามเอลแลนด์โรดไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสาม ทั้งที่ลิเวอร์พูลยิงประตูขึ้นนำลีดไปก่อนถึง สอง ประตู และยิงขึ้นนำได้ถึง สอง ครั้งส่วนความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมทางฝั่งลิเวอร์พูลมีนักเตะที่ไม่สามารถลงเล่นได้ทั้งหมดอยู่ ห้า คนด้วยกัน ได้แก่บาเซติต เลโอนี่ อิซัก ซาร่า และเอนโด ส่วนทางฝั่งลีดมีนักเตะที่ไม่สามารถลงเล่นได้ทั้งหมด สาม คน ได้แก่โจโรดอน ดานิเอล เจมส์ และชอนลองสตาฟ ส่วนสถิติที่น่าสนใจของทั้งสองทีมก่อนแข่งกันในคืนนี้ สถิติแรกลิเวอร์พูลยิงถล่มลีดไปถึง สิบเก้า ประตูจากการเจอกัน ห้า เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีก สถิติต่อมาการเจอกันครั้งล่าสุดเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาจบลงด้วยการเสมอกันดุเดือดด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อสาม ที่สนามเอแลนด์โรด ซึ่งเป็นการเสมอที่ยิงประตูรวมกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์การพบกันของทั้งคู่ สถิติต่อมาลีดเคยบุกมาชนะลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์มาแล้วด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง แต่ลีดไม่เคยบุกมาชนะลิเวอร์พูลได้ สอง เกมติดต่อกันได้เลย สถิติต่อมาลิเวอร์พูลชนะในพรีเมียร์ลีกมา สาม เกมติดต่อกันแล้ว หลังชนะไบรตันสเปอร์และวูฟมาได้ สถิติต่อมากักโปมักถูกโฉลกกับเกมลีกเกมแรกของปี โดยยิงได้ทั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ เกมเจอนิวคาสเซิลและปี สองพันยี่สิบห้า เกมเจอแมนยู หากกักโปยิงได้อีกเขาก็จะกลายเป็นนักเตะลิเวอร์พูลคนแรกที่ยิงประตูในเกมลีกเกมแรกของปีได้ สาม ปีติดต่อกันต่อจากเอียนรัช สถิติต่อมาลิเวอร์พูลเสียประตูจากลูกตั้งเตะทุกประเภทไม่รวมจุดโทษมากที่สุดในลีกโดยเสียไปแล้ว สิบสอง ประตู สถิติต่อมา หก เกมหลังสุดที่ลิเวอร์พูลลงเล่นในช่วงวันที่ หนึ่ง มกราคมลิเวอร์พูลชนะได้ถึง ห้า เกมและเสมอ หนึ่ง เกม สถิติต่อมา ลีดไม่แพ้ทีมไหนในลีกมา ห้า เกมติดต่อกันแล้ว โดยชนะ สอง เกมและเสมอ สาม เกมสถิติต่อมาโดมินิก คาเวิร์ตเลวินกองหน้าลีดอยู่ในช่วงท็อปฟอร์ม หลังฤดูกาลนี้ยิงในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว แปด ประตู โดย หก เกมหลังสุดสามารถยิงประตูได้ทุกเกม สถิติต่อมา สิบหก เกมเยือนหลังสุดที่ลีดเจอกับทีมแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีก ลีดชนะได้เพียงแค่ หนึ่ง เกมเท่านั้น อย่างไรก็ตามลีดมักจะทำผลงานได้ดีในเดือนมกราคม โดยพวกเขาไม่แพ้ใครในเดือนนี้มา สิบ เกมติดต่อกันแล้ว ทั้งหมดนั้นก็เป็นสถิติที่น่าสนใจก่อนแข่งกันคืนนี้นะครับ ส่วนผู้ตัดสินหลักในสนามของเกมคืนนี้ก็คือคริสคาวานา โดยในฤดูกาลนี้คริสคาวานาเคยทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินให้กับลิเวอร์พูลมาแล้ว ในเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้แมนซิตี้ไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสามเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ส่วนผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ ก็คือดาเลนอิงแลนด์นะครับ ด้าน The East Anfield ได้ออกมาคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลในเกมคืนนี้เอาไว้ว่า ผู้รักษาประตูจะเป็นอาริซงกองหลังประกอบไปด้วยแบดลี่ โกนาเต้ ฟานไดและโรเบอร์สัน กองกลางประกอบไปด้วยแม็กลิสเตอร์ กาเฟนแบก และเคอร์ติสโจน กองหน้าประกอบไปด้วยโซบอสลา เอกิติเก้ และกักโบนะครับ ด้านออปตาทำนายผลการแข่งขันเกมคืนนี้เอาไว้ว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะลีด เจ็ดสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสแพ้ลีด สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนวูสกอร์ทำนายผลการแข่งขันเกมคืนนี้เอาไว้ว่าลิเวอร์พูลจะชนะลีดไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นพรีวิวก่อนเกมคืนนี้นะครับ และเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ อยากให้ผลการแข่งขันเกมคืนนี้จบลงในรูปแบบไหนกันครับประเด็นต่อมามาเก็บตกอีกหนึ่งเรื่องราวเบื้องหลังข่าวลิเวอร์พูลปลดอารอนบิ๊กโค้ชลูกตั้งเตะกันนะครับล่าสุดลิเวอร์พูลเอ็กโคอีกหนึ่งสื่อสายหงเจ้าดังก็ได้ออกมารายงานว่าเดิมทีอาร์เนอร์ชล็อตตั้งใจจะดึงเอเตียนไลเนนผู้ช่วยของเขาจากเฟเยนูร์ดมาร่วมงานที่ลิเวอร์พูลในฐานะโค้ชลูกตั้งเตะตั้งแต่ตอนเขามารับงานคุมทีมลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ดีลนี้ต้องล่มไปเพราะปัญหาใบอนุญาตการทำงาน Work Permit เนื่องจากไลเนนไม่มีคุณสมบัติโค้ชตามเกณฑ์ที่จะทำงานในพรีเมียร์ลีกได้โดยปัจจุบันเอเตียนไลเนนยังคงทำงานอยู่ที่เฟเยนูร์ดที่คุมทีมโดยโรบินฟานเพอร์ซี่ซึ่งในฤดูกาลนี้เฟเยนูร์ดได้ประตูจากลูกตั้งเตะทุกประเภทไม่รวมจุดโทษไปแล้วทั้งหมด แปด ประตู และเสียประตูจากลูกตั้งเตะแค่ หนึ่ง ประตูเท่านั้น ทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลเบื้องหลังเพิ่มเติมของข่าวลิเวอร์พูลปลดอารอนบิ๊กโค้ชลูกตั้งเตะออกจากตำแหน่งนะครับ คืนนี้นะครับพวกเราก็มารอดูผลงานของทีมลิเวอร์พูลไปด้วยกันนะครับ ว่าจะเล่นและรับมือลูกตั้งเตะได้ดีขึ้นหรือไม่ หลังช่วงนี้โดมินิก คาเวิร์ตเลวินกองหน้าลีดกำลังท็อปฟอร์ม และทำประตูในกรอบเขตโทษได้ดีนะครับ ประเด็นต่อมามาฟังข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ ล่าสุดเจมส์เพียร์สเปิดเผยว่าเจมส์แมคคอนเนลเตรียมถูกดึงตัวกลับที่ลิเวอร์พูลในช่วงเดือนมกราคม หลังย้ายไปร่วมทีมอาแจ็กในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลนี้ แล้วได้ลงเล่นแค่ เจ็ด เกมเท่านั้น และลิเวอร์พูลยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะปล่อยแมคคอนเนลออกจากทีมอีกครั้งในรูปแบบยืมตัวในฤดูกาลนี้อีกหรือไม่ จะตัดสินใจอีกครั้งในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ ด้านโอเว่นเบคแบ็กซ้ายนะครับก็เตรียมกลับมาที่ลิเวอร์พูลเหมือนกัน หลังถูกดาร์บี้ยืมตัวไปเล่น แต่ไม่ได้ลงเล่นเลยสักเกม เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บมารบกวนจนต้องเข้ารับการผ่าตัด เบคจึงจะกลับมารักษาตัวต่อที่ลิเวอร์พูลตลอดช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลนี้ ส่วนเจมส์นอริสแบ็กซ้ายนะครับกำลังจะได้ย้ายไปร่วมทีมเซลบอลในลีกไอร์แลนด์แบบถาวรนะครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลจากเจมส์เพียร์สนะครับด้านโรมาโน่ได้ออกมาเปิดเผยผ่านคลิปล่าสุดของเขาว่ายูเวนตุสกำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งปีกหรือในตำแหน่งเบอร์สิบที่สามารถสร้างสรรค์เกมหลังกองหน้าได้เพื่อมาช่วยแบ่งเบาภาระและหมุนเวียนกับเคนานยิลดิสโดยที่คุณภาพทีมไม่ลดลง โดยตอนนี้เคียซ่าเป็นหนึ่งในรายชื่อนักเตะที่พวกเขาสนใจคว้าตัวมาร่วมทีม แต่ขึ้นอยู่กับลิเวอร์พูลว่าลิเวอร์พูลจะยอมปล่อยเคียซ่าหรือไม่ ซึ่งดูเป็นไปได้ยากมาก เพราะโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปเล่นแอฟริกันคัพออฟเนชั่น และเคียซ่าเพิ่งได้ลงเล่นเป็นตัวจริง คนใกล้ชิดเคียซ่าจึงเชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่น่าปล่อยเคียซ่าในเดือนมกราคมนี้ นี่ก็เป็นข้อมูลจากทางโรมาโน่นะครับนี่ก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม อย่าลืมนะครับคืนนี้ลิเวอร์พูลแข่งกับลีดส์ในช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ